ตัวนี้ถ้าไม่ได้จะส่งคืนเจ้าของ
ผอระวังโทรทัศน์แตกนะคะ พวกหนูยังอยากได้เครื่องใหม่อีกค่ะ
นี่แหละค่ะ เหตุผลของโรงเรียนนี้ไม่มีช่างไม่มีภารโรง ผอ.ก็ต้องมาปีนกับครูศิวัตร
เอได้แล้วค่ะ อัญชันไปรอรับกับเขาสิ กับมิ้นท์น่ะ โจ้รอรับเอาเร็วๆ
ไป
เอาไปหน้าต่างค่ะ
โจ้จะดีนะ
ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนกระดานนะคะ
กับแก้
นี่เป็นกระดานห้องเดียวที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อยากได้ไวท์บอร์ด
พี่แชมป์ไปตามหารองเท้ากันจะลองให้ดี ปิดแล้วเขาปิดแล้วดำปิดไว้เตรียมไม่รู้ไง
คือเสียงดังมากอุ้ยตอนนี้ก็คือถามว่าฉันเหนื่อยไหมก่อน มันก็เหนื่อยอยู่นะไม่ใช่
ท่านี้เท่มากเลย
อันนี้ไม่ใช่การเตรียมกันเลย จะส่งให้ท่านดูเนี่ย
ไม่มี stand
ไม่มี เดี๋ยววันที่ 11เดี๋ยวจะให้ท่านไปเลี้ยงหนูกับน้องๆนี่แหละ
ใช่ค่ะ นี่คือผอเราเป็นพอผู้หญิงนะคะ ไขน็อตเอง ส่วนคุณครูผู้ชายค่ะ ส่วนคุณครูผู้ชาย คือเปลี่ยน
ครับ
เสร็จแล้วนะคะในที่สุดกระดานแล้วก็เสร็จแล้วอะไรมันไม่ใช่ขี้เกียม
ไดโนเสาร์น้อย ไดโนเสาร์น้อย
คือถ้าหนูใช้ไม่ได้ หนูไม่สามารถจิ้มได้เนี่ยหนูจะส่งคืนท่านนะคะ
นะ
แปลว่าหนูเต็มที่แล้ว
อาจารย์ก็มานี่
ไอ
มา โอ้เดี๋ยวเอาแว่นตามาด้วย
<laughs>
มีแว่นตาเลยตอนเนี้ยคือเอาตรงนะกลัว
อันนั้นมันหล่น
เท่เลยอ่ะ
4 3 2 1เอาทำไมเหรอคะ
เอาตรงนี้ก่อนนะ เหลือไกลหัวมัน
เอาคือบ่ดัง
มันไม่ดังทำไมมันไม่ดังอ่ะ
แล้วทำไมรั่วมัน
เอามีนถอยมีนถอย
โอ้ ปัง ปัง
โอ๊ยโอ๊ย
อาจารย์
ยังนี่นะหนูรู้สึกว่ามันผ่านแล้วแหละน่าจะไม่ได้ส่งคืนเจ้าของนะคะเพราะว่าคนนี้ยิงไม่ได้
คนนี้ยิงได้
สู้
ได้แล้วค่ะ เอา
เอามันคือไม่ได้
มันไม่
มันต้องใช้สวรรค์กูครับ
ใช่โอเค
มันต้องเป็นสวรรค์
แต่น้ำตุ่มไม่ผ่านสรุปแล้วใช้ไม่ได้กับตัวนี้เพราะว่ามันแรงเกินเหตุนะคะจนเอาจนระเบิดเลยสรุปแล้วคือแรงเกินไป
แรงเกินไป
เดี๋ยวไป